สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Visual Podcast นะครับ วันนี้ผมขอหยิบบทความจากอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ บทความนี้คือเพื่อค้นพบความสุข แม้ในบางสิ่งที่ดูเล็กน้อย ก็อาจเป็นหนทางสู่ความสุขได้ นะครับ ผมว่าประโยคนี้ มันมีความหมายที่ชัดเจน แล้วก็ เป็นสิ่งที่ผมพิสูจน์แล้วกับตัวเองมันสำเร็จแล้วก็มันคือความจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ผมเอง ได้รับเมสเสจจากเพื่อนนะครับที่เป็น ท่านผู้ฟังนะครับแล้วก็เป็นแฟนคลับนะครับที่เข้ามารับฟัง The Visual Podcast นะครับ ก็อยากให้ผม เล่าเรื่อง การค้นหาความสุขให้ฟังนะครับว่าชีวิตคนเรา อยาก พบความสุขในรูปแบบไหนแล้วจะหายังไงให้มันเจอนะครับ ก็เลย ผมพบบทความนี้ก็เลยจะได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับผมจะขยายความใน แนวคิดของผมในวิธีการของผมนะครับ ผมมองว่าทุกท่านรู้ว่าความสุขมันคืออะไรความทุกข์มันคืออะไรนะครับ โลกทุกวันนี้ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ย บางท่านเนี่ยอยู่บนความทุกข์ ทรมาน นะครับ มีความสุข มันก็สุขไม่นานนะครับ แล้วก็ความทุกข์ก็จะกลับมานะครับแต่ถ้าใคร รู้ทันความทุกข์ เราก็จะไม่ทุกข์ครับ ผมเปรียบเสมือนความทุกข์เหมือน พายุฝน ก็แล้วกันนะครับลองนึกตามนะครับ ความทุกข์มันก็จะมาเหมือนพายุ ความทุกข์มันเกิดจากปัญหานะครับปัญหา กับความทุกข์มันมาพร้อมกัน นะครับแต่อย่าลืมว่า มันก็จะจบลงในที่สุดแต่เพียงว่ามันจะจบแบบไหน พายุลูกนี้มันจะนานขนาดไหนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น เวลาเกิดพายุเกิดความทุกข์ เราก็ไม่ต้องไปปรุงแต่งให้พายุมันแรงขึ้น ให้พายุมัน โหมกระหน่ำเรา แรงขึ้น นะครับมันก็จะทำให้เรามีความทุกข์ทวีคูณ มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนคิดว่า ความทุกข์มันเหมือนพายุมันมาแล้วมันก็ไป นะครับสุดท้ายมันก็ไปครับไม่มีความทุกข์ใดๆที่มันอยู่ในใจเราตลอดชีวิต นะครับอันนี้ผมพูดถึงเรื่องความทุกข์ก่อนนะครับ ทีนี้ ความสุขล่ะครับ บางคนบอกว่า ความสุข มันเกิดแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไป มันมาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไป นะครับทำไมความสุขมันสั้นจังวะนะครับแน่นอนล่ะครับ เวลาช่วงระยะเวลาที่มีความสุขไม่ว่ามันจะยาวนานแค่ไหน มันก็ดูเหมือนมันสั้นนะครับเพราะว่าความสุขมันเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับแต่ความทุกข์นะครับถึงแม้มันจะมีระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่ทุกคนนะครับคนเราทุกคนเนี่ยก็คิดว่า มันยาว มันนานนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะ แนะนำวิธีการหาความสุขให้ตัวเองครับผม นะครับลองดูนะครับ ผม เคยใช้แล้วก็เป็นวิธีง่ายๆเลยครับแล้วก็นำมาใช้กับตัวเองเลยครับ จากเบสิกเลยครับง่ายๆเลยนะครับจาก บ้านที่เราอยู่ ห้องที่เราพักนี่แหละครับง่ายๆเลย นะครับ ผม เนื่องจากว่า ผมอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ทางครอบครัวนี่อยู่ที่บ้านต่างจังหวัดเนาะ นะครับก็ สร้างความสุขให้ตัวเองด้วยการดีไซน์ที่อยู่ให้แบบ เหมือนที่เราชอบนะครับผมเป็นคนชอบดูหนัง นะครับเป็นคนที่ชอบดูหนังเป็นชีวิตจิตใจเลย นะครับผมก็สร้างเหมือน โรงภาพยนตร์ ในห้องนะครับ แล้วก็ วันหยุดผมก็ได้ดูหนังหรือเลิกงานมาผมก็เปิดหนังดูก็ จินตนาการว่าเราดูหนังในโรงภาพยนตร์นะครับมันก็ทำให้ผมมีความสุขนะครับแล้วก็ชอบดูหนัง ผมเป็นคนชอบดูหนังแนว สืบสวนสอบสวนนะครับผมรู้สึกว่ามันพลิกบทบาทมันพลิกไดอะล็อกเรื่องได้แบบน่าเหลือเชื่อนะครับแล้วก็ดูแล้วก็มีความสุขนะครับ มันก็ทำให้ตัวเองมีความสุขนะครับโดยที่ระหว่างที่เราดูหนังอ่ะมันไม่ได้คิดเรื่องปัญหามันไม่ได้คิดเรื่องอื่น ไม่ได้คิดเรื่องงานนะครับมันก็ทำให้เรามีความสุข เชื่อไหมครับว่า หนังเรื่องนึงประมาณชั่วโมงกว่าหรือ2ชั่วโมงเนี่ยนะครับแต่ผมไม่ค่อยดูซีรีส์นะครับเพราะว่ากลัวว่าจะติดถ้าดูซีรีส์แล้วมันใช้เวลานานเพราะว่าเวลามันเป็นสิ่งมีค่านะครับผมก็จะชอบดูหนัง เป็น1ชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงนะครับแล้วก็อ่านหนังสือนะครับพักผ่อน ทำอะไรที่ตัวเองชอบนะครับโดยส่วนตัวชอบอ่านหนังสือกับดูหนัง นะครับ ก็จะทำกิจกรรมแบบนี้นะครับ มันก็ดีกว่าเราออกไปข้างนอกนะครับไปหาความสุขครับผมว่า ไม่ต้องออกไปหาข้างนอกหรอกครับความสุขมันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่เราจะสร้างมันขึ้นมายังไง นะครับ ความสุขมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราไม่มีความทุกข์ นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องรู้ให้ทันว่าเราทุกข์เรื่องอะไร แล้วทุกข์ไปทำไม ทุกข์แล้วมันได้อะไร นะครับทั้งๆที่วันหนึ่งมันก็จะหยุดของมันเองนั่นแหละครับ ก็อยากให้กำลังใจ กับคนที่กำลังมีความทุกข์นะครับผมบอกได้เลยครับสิ่งที่ท่านเป็นทุกข์อยู่วันนี้เดี๋ยววันหนึ่งมันก็หายไปเหมือนพายุครับ เหมือนฝนตกแล้วครับ เดี๋ยวมันก็หยุด หยุดเดี๋ยวมันก็มาใหม่ ขึ้นอยู่กับท่านจะสนใจมันแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับขึ้นอยู่ว่าเราจะไปเติมแต่งให้มันทุกข์มากขนาดไหนนั่นเองนะครับแต่สำหรับผมทุกวันนี้ ผมปรับวิธีคิดปรับแนวคิดใหม่หมดแล้วนะครับผมไม่เอาอะไรมาเก็บเป็นความทุกข์เลยครับ ทุกวันนี้ผมสบายใจมีความสุขกับการใช้ชีวิต นะครับอะไรที่มีความสุขผมก็จะจดจำมันแล้วก็จะวิ่งเข้าหามัน นะครับแต่ว่าความสุขการมีความสุขของเราไม่ใช่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับ นะครับ ก็คือหาวิธีการหาจุด เล็กๆน้อยๆที่มันเกิดความสุข ในชีวิตเราให้ได้ แม้กระทั่งเวลาทำงานผมเองก็ต้องหาจุดที่มันมีความสุขให้ได้นะครับถึงแม้งานมันจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาแต่ผมก็จะค้นหาวิธีมีความสุขให้ได้ นะครับนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ฟัง นะครับว่า ให้คิดแต่เรื่องที่มันมีความสุขอย่าไปคิดเรื่องที่มันทุกข์เพราะความทุกข์ เวลาจะไล่ล่ามันไปเอง วันหนึ่งมันก็จะหมดไปเอง นะครับไม่มีความทุกข์ใดที่อยู่ในใจเราได้ตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องค้นหาต้องโฟกัสคือความสุขครับ ลองดูว่าเราชอบอะไร ทำอะไรแล้วมีความสุข เห็นอะไรแล้วมีความสุขมองอะไรแล้วมีความสุข ก็ขอให้ทำอย่างนั้นนะครับ ผมมีตัวอย่าง เรื่องความสุขเนี่ย ผมดูจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนาะ ซึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้นานมาแล้วครับ ซึ่ง ผมก็จำประโยคสั้นๆที่ ตัวเอกในหนังเรื่องนี้ พูดนะครับว่า ดอกไม้ ที่อยู่ในป่า ก็ปล่อยให้มันสวยงาม อยู่ในป่า นะครับอย่าไปเด็ดออกมา มันจะเหี่ยวเฉาและแห้งตายคามือเรา นะครับ โอ้คำคมคำนี้ผมว่ามันจริงมากเลยครับ เปรียบเสมือนผมเปรียบเสมือนกับ เอาพูดถึงตอนเป็นวัยรุ่นก็ได้เนาะ มันก็เหมือนผู้หญิงสาวสวยนะครับผมเป็นผู้ชายเนาะก็ชอบมองผู้หญิงที่สวยเนาะ ผู้หญิงก็มองผู้ชายที่หล่อ นะครับก็เป็นเรื่องปกติ นะครับแต่ในมุมของผมก็คือ ผมมองว่าผู้หญิงสวยผู้หญิงก็เหมือนดอกไม้ครับ ถ้าเรา มองเขาอยู่ห่างๆนะครับ ไม่ เข้าไป ข้องแวะ กับเขา เราก็จะมีความสุข นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ เราไปจีบเขา เราไป มากกว่าสิ่งที่เรา เป็นนะครับเราเข้าไปคบด้วยหรือเรา เข้าไปอยู่กับเขา มันอาจจะทำให้เรา เห็นในสิ่งที่ มันไม่สวยงาม นะครับไปเจอสิ่งที่เรารับไม่ได้หรือสิ่งที่เรามองว่ามันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ คิดว่าตัวเองมีความสุขอยู่ตรงไหนก็ขอให้ยืนอยู่จุดนั้น อย่าขยับเข้าไปหาความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่านะครับ วิธีสร้างความสุขอ่ะมันไม่ได้ยากนะครับ ก็คืออย่าไปอยู่ในที่ที่มันมีความทุกข์ นะครับก็เหมือนบทความนี้แหละครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าเพื่อค้นหาความสุข แม้ในบางสิ่งที่ดูเล็กน้อยก็อาจเป็นหนทางสู่ความสุขได้ผมเชื่อมั่นว่าหลายคนกำลังค้นหาความสุข ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง
The Visual Podcast เดี๋ยวพบกันใหม่ สวัสดีครับ